สวัสดีค่ะ ก็คือจะมีสองความเชื่อที่เราจำเป็นที่จะต้องให้มันแบบว่าฝังลึกฝังลึกเข้าไปในใจเราเลย ก็คือความเชื่อในตัวเอง แล้วก็ความเชื่อในความรู้ของตัวเองนะคะ ทีนี้เนี่ยความเชื่อในตัวเองมันคือยังไงครูอิงคืออิงเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาเรารู้อยู่แล้ว เราเชื่ออยู่แล้วว่าเราอะสามารถเทรดได้แน่ไม่งั้นเราไม่เข้ามาเล่นในวงการนี้จริงไหมคะการเทรดแบบรายใหญ่คืออะไรการเทรดแบบรายใหญ่ก็คือมีอยู่สองอย่างที่น้องจะทำมีออเดอร์รายย่อยทิ้งไว้ตรงไหนเยอะๆเราจะเข้าไปกวาดออเดอร์นั้นเพราะเวลาที่เราเทรดเราเป็นรายใหญ่เงินเราเยอะเราจำเป็นที่จะต้องมีออเดอร์เหลือให้เราเยอะๆด้วยที่เราจะเข้าไปซื้อ นะคะปกติเลยน้องจะมาถึง high ถึง low เดิมแน่นอน แบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะอ่ะอิงตีให้เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขากำลังวิ่งยังไงอยู่ซึ่งพวกเราเนี่ยดูกราฟเก่งมากนะดูแบบว่า sideway เก่งนะคะ sideway up sideway down นะคะน้องเป็นยังไงอยู่นะคะ กิน เอส แอล ทีนี้เนี่ยน้องกินไปหนึ่ง เอส แอล แล้วแสดงว่าเป้าหมายต่อไปถ้าน้องย้อนลงมาแล้วไม่หลุด low วิธีคือเอาง่ายๆถ้าน้องจะขึ้นเป็นเทรนเร็วๆน้องจะมาย่อถึงแค่อะไรคะ ใช่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือแบบอิงย้อนดูกราฟอะสามปีปิดทุกรอบ ใช่จะไม่ปิด จะไม่ปิดแค่ประมาณแค่สองรอบจากการเปิด gap ทั้งหมดถ้ามาครั้งแรกเราเทรดได้แต่ถ้ามาครั้งที่สองครั้งที่สามไม่น่าจะเอาอยู่แล้วน้องน่าจะมาที่ลูกเป็ดเลย นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าอยากให้สอนอะไรก็มาเมาท์มอยกัน